มาดูขั้นตอนการปลูกทุเรียน ปลูกมิดมันค่ะเพื่อนๆ นี่คือเดือนหนึ่งได้เท่านี้นะเพื่อนนะ ได้ได้เท่านี้ละเดือนหนึ่ง เดี๋ยวมันมันปลูกสองสองต้นพร้อมกันตรงนี้อีกไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ต้นนี้ นี่ นี่ไง ตรงนี้มันออกแล้วกิ่งไอไอไอยอดตัวนี้มันออกแล้วนี่มันกำลังจะเป็นใบ และต้นนี้ว่าจะเอาไว้ทาบ ไว้ทาบกับต้นนี้ เอาไว้เอาไว้มาเสริมรากกับต้นนี้ เราปลูกติดกันไว้ ไปดูไอตัวที่เราเสริมรากนะเพื่อนๆนะ ที่เราเสริมรากไว้วันก่อนเป็นยังไงไปไปดูเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ เราปลูกมิดมันไว้เราก็เอามาผูกตอนที่ว่าพอมันโตได้สักหน่อยหนึ่งอ่ะ ผูกให้ให้มันมีสองราก ไม่มีสองรากแล้วก็ไอตัวหนึ่งเราต้องตัดตัวนี้ออกใช่ไหมแล้วก็จะสมานกันเป็นต้นเดียวกันทีนี้ พอต้นเดียวกันพอ พอมันมีต้นใหญ่แล้วเราก็ซื้อมาทาบอีกทีหนึ่งเห็นไหม ซื้อพันธุ์ดีมาทาบเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์ดี